สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู Chemistry นะครับ Paper 4 อันนี้เป็น Paper ของ Examiner ปี 2023 นะครับ โอเค เรามาดูข้อ titration กันเลยนะครับ อันนี้ก็คือ in a titration นะ student add นะครับ 25 cm กำลัง 3 of 0.2 mole per dm กำลัง 3 นะครับ ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ใน conical flask จริงๆ แล้ว titration เนี่ยมันก็คือการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสนะครับ ที่เราเรียกว่า neutralization นะครับ ก็จะเอาตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ใส่ไปใน conical flask แล้วก็ student add a few drop of methyl orange นะครับใน solution ใน conical flask นะครับแล้วเราก็มี dilute sulfuric acid is then add from a burette to conical flask นะครับใน volume of dilute sulfuric acid need to neutralize aqueous sodium hydroxide ก็คือประมาณ 20 cm กำลัง 3 นั่นเอง ใน reaction เนี่ย show by equation นี้ ข้อแรกมาถึงถามว่านะครับ state the color of methyl orange in aqueous sodium hydroxide สีของ methyl orange เนี่ยเราต้องรู้นะครับว่า methyl orange เนี่ยเป็น indicator สีของเขาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งในกรดเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ ในเบสเป็นสีเหลืองนะครับ ข้อนี้เขาถามเรื่องว่าเป็นสีอะไรในโซเดียมไฮดรอกไซด์ถึงโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นสี yellow อันนี้นั่นเอง โอเค ข้อต่อมานะครับเขาให้หา concentration ของ dilute sulfuric acid นะครับในกรัม per dm กำลัง 3 โดยการทำตาม step นะครับ use the following step ตามนี้นะครับ calculate number of mole aqueous sodium hydroxide นะครับ add to the conical flask นะครับไอโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ add to conical flask เราก็ต้องมาดูโจทย์ก่อนนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ add to conical flask ก็จะอยู่ตอนบนที่ว่ามี 25 cm กำลัง 3 กับ 0.200 โมล per dm กำลัง 3 นะครับ ตัวนี้ใส่ไปใน conical flask ซึ่งใน conical flask เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่อยู่ด้านล่างของ titration นั่นเองนะครับ set up อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับอยู่ที่ 25 นะครับ เราก็จะใช้ตัวที่เป็น 25 นะครับ cm กำลัง 3 เราจะต้องเปลี่ยนเป็นหน่วย dm กำลัง 3 ก่อน ซึ่งขั้นตอนก็คือ 25 เราต้องไปหาร 1,000 เราก็ได้ 0.025 dm กำลัง 3 จากนั้นเนี่ยความเข้มข้นอยู่ที่ 0.200 โมล per dm กำลัง 3 เราก็จะคูณกันกับ 0.025 dm กำลัง 3 สังเกตว่าหน่วยเนี่ยครับจะตัดกันพอดี เราก็จะได้คำตอบของตัวนี้อยู่ที่ 0.005 โมลนั่นเองครับผม จากนั้นเขาให้ calculate number of mole ของ dilute sulfuric acid ที่ add ไปที่ burette นะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าข้างล่างเนี่ยมันคือ sulfuric acid กับตัวของเราจะเห็นว่าพอได้ตัวนี้ออกมาปุ๊บ อัตราส่วนของเขาเนี่ยมันเป็นอัตราส่วนที่เป็น 2 ต่อ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นที่เราได้ 0.05 โมลเนี่ยมันเป็นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือตรงนี้มันเป็นอัตราส่วนที่เป็นตัวเลข 2 ต่อ 1 ตัวเลขเอามาจากไหนนะครับ เอามาจากข้างหน้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีอยู่ที่ 0.005 ตัวนี้ก็จะได้ 0.005 คูณ 1 หาร 2 เราก็จะได้คำตอบอยู่ที่ 0.0025 โมลนั่นเอง จากนั้นนะครับ เรารู้แล้วว่า dilute sulfuric acid เนี่ยมี 0.025 โมล ดูที่โจทย์นะครับ เขาบอกว่า dilute sulfuric acid เนี่ยใช้ไปที่ 20 cm กำลัง 3 เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะทำการหาโมล per dm กำลัง 3 ได้ เราต้องเอา 20 cm กำลัง 3 มาก่อนนะครับ มันก็จะเป็น 20 cm กำลัง 3 ก็ต้องเปลี่ยนเป็น dm กำลัง 3 อีกเช่นกัน ก็จะเป็น 20 ส่วน 1,000 ก็จะได้อยู่ที่ 0.02 dm กำลัง 3 แล้วเราก็เอา 0.0025 โมลนี่แหละ ไปหารนะครับกับ 0.02 dm กำลัง 3 สังเกตนะครับหน่วยตอนนี้เราได้หน่วยที่เขาต้องการละ เป็นหน่วยเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับเราก็กดเครื่องคิดเลขปุ๊บเราก็จะได้คำตอบอยู่ที่ 0.125 โมล per dm กำลัง 3 นั่นเองนะครับในขั้นตอนสุดท้ายนะครับเขาต้องการเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยเขาจะเปลี่ยนอะไรครับโมล per dm กำลัง 3 ไปเป็นกรัม เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนโมลเป็นกรัมเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ molecular weight molecular weight เนี่ยของ dilute sulfuric acid ก็คือ H2SO4 เราหาได้จากตารางธาตุนะครับ เราก็หาก่อน เราต้องการ H2SO4 ใช่ไหม เราก็ต้องการไฮโดรเจนนะครับซัลเฟอร์และออกซิเจน มันก็จะอยู่ในตารางธาตุตรงนี้นั่นเองนะครับ พอเราเห็นละ โอเค ได้ไฮโดรเจนแล้วออกซิเจนแล้วซัลเฟอร์แล้วนะครับ เราก็มาดูสูตรนะครับของ molecular weight นะครับ molecular weight ของไฮโดรเจนซัลเฟอร์และออกซิเจนก็คือ H2SO4 ไฮโดรเจนเราได้ 2 ตัว บวกด้วยซัลเฟอร์ก็คือ 32 บวกด้วยออกซิเจน 4 ตัวคือ 16 กดเครื่องคิดเลขปั๊บ เราได้ตัวนี้ที่ 98 กรัม per mole เราก็จะเอา 0.125 นะครับ โมล per dm กำลัง 3 มาคูณ 98 กรัม per mole นั่นเอง เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะตัดกันปึ๊บปึ๊บ กดเครื่องเลขปั๊บคำตอบเราจะได้อยู่ที่ 12.25 กรัม per dm กำลัง 3 ครับ